ดูเบื้องหลังการปอกมะละกอนะคะ ว่าจูเอามะละกอมาจากไหน อันนี้จะเป็นสวนของจูเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะคะ อันนี้เก็บมาจากต้นเลยนะคะ มันก็จะรกนิดนึงนะคะ <laughs> ไม่นิดละค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ทำสวนอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงเช้านะคะ จะเข้า 8 โมงแล้ว อันนี้เป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ อันนี้จะได้ลูกประมาณนี้นะคะ ในสวนก็จะมีมะละกอฮอลแลนด์แล้วก็ มี พันธุ์ แขกนวลนะคะ อุ้ย อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว อันนี้จูปอกแบบไร้สารพิษนะคะ ไม่ใช้สารเคมี อันนั้นก็จะมีเพี้ยลงเนาะ เพี้ยลงเยอะเลย ตอนแรกก็คือ ทำคลิปขึ้นมาเพราะว่ามะละกอมันเหลือนะคะ ก็คือแบบว่า มีความรู้เกี่ยวกับว่าปอกผลไม้อย่างเงี้ยคือเคยทำงานโรงแรมมาก่อนนะคะ เคยเป็นเชฟที่โรงแรม แล้วก็ ไม่ได้กลับไปทำงานนานแล้วก็เลย อยากจะ แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้การปอกผลไม้ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ตำนะคะ แขกนวลนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าใครอยากได้มะละกอก็สามารถสั่งได้นะคะ อุ๊ย อันนี้มัน โดนมดแดงกินแล้วอะ เอาไว้นี่ดีกว่า จูปลูกอยู่ประมาณ 4 ไร่นะคะ ตอนนี้ดูแลคนเดียวนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษาคือแดดจะร้อนมากเลย อันนี้เราจะใช้ปุ๋ยที่หมักเองนะคะ ไม่ใช้สารเคมี เป็นมะละกอนะคะ อันนี้ที่เอาไปปอกโชว์ก็เอามาจากต้นอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้คือมันแกลนแล้วเนาะ แบบนี้นะคะ สวยไหม อันนี้ไม่ใช่สารเคมีนะคะเพื่อนๆ ปลูกแบบว่าปลอดสารนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ ส่งเคอรี่เลย ก็จะเริ่มสุกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปขายเลยค่ะ เพราะว่ามันยังสุกไม่เยอะ มันมีเพลี้ยลงเยอะเลยทุกคน ถ้าสมมุติว่า จะใช้น้ำหมักฉีด เราก็แบกไม่ไหวอ่ะ มันหนักเหลือเกิน คือรกมากนะคะ ตอนนี้มันฝนตกด้วย เราต้องจ้างคนมาตัดหญ้าแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้เราไม่ใช้สารเคมีนะคะ เราก็จะมีกระเป๋ามาใส่ด้วยเนาะ โอ้ยรกจริงๆ อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าทำสวนอยู่คนเดียว อุ้ย หล่นแล้ว อยากถ่ายเบื้องหลังให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่ามาทำสวนแล้ว ตอนกลางวันเนี่ยมันไม่มีอะไรทำก็เลยทำคลิป สอนปอกผลไม้ค่ะ ข้างหน้าก็มีลูกสุกอีกเนาะ แต่ว่ามันจะคนละพันธุ์กันนะ จริงๆแล้วมันดกกว่านี้นะคะ จริงๆจู เก็บไปได้หลายชุดแล้วนะคะ ก็ พวกที่สุกแบบนี้ก็จะเอาไปแจกญาติๆนะคะ แบบนี้นะ อุ้ย มันกินได้นะเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันจะหวานไหม มันเยอะ อุ้ย อันนี้มันต้นเล็กอะทุกคน ดูสิ จริงๆแล้วน้ำมันก็ไม่ค่อยพอนะคะ ก็จะเอาไปแจกญาติๆอุ้ย น้ำมันพุ่ง คือต้องซ่อมน้ำเองอะค่ะ ดู อุ้ย เราต้องไปซ่อมน้ำก่อนแล้วเนี่ย โอ้ย ต้องไปปิดน้ำก่อนแล้วค่ะ คือในสวนของเราเนี่ยมันจะมี เราจะใช้เป็นน้ำบาดาลนะคะ จะใช้อยู่ประมาณ3ถัง 3ถังใหญ่ นี่ก็จะเป็นฮอลแลนด์อยู่ใกล้นี้ เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนนะคะ ต้องซ่อมก่อนแล้ว จริงๆแล้วโดยธรรมชาติจูไม่ใช่คนสวนแบบว่า โดยกำเนิดนะคะ อุ้ย ทุกคนคิดว่ามันกินได้ไหม มันเป็นจุดๆอะค่ะ อุ้ยเราใช้กล้องเราถือมือเดียวเราจะปาดให้ดู อุ้ย ต้องยอมเสียสละเลยนะเนี่ย เดี๋ยว มันกินไม่ได้อะทุกคนมันเป็นโรค ดู มันจะขาวๆแบบนี้ค่ะ นี่ เห็นไหม คือคิดว่ามันสุกนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไง เนี่ย โอ้ย เราต้องทำอะไรสักอย่างนะเนี่ย เยอะเลยนะคะเนี่ย ก็จะเป็นรอบๆนะคะ สวนที่จูปลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฮอลแลนด์นะคะที่เห็น เราจะใส่สปริงเกอร์นะคะในการรดน้ำ แล้วก็ใช้ไดส่ง อีกตัวหนึ่งคือมันจะมีไดน้ำ2ตัวนะ คือจูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสวนเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไม่เคยทำ แต่ก่อนทำงานโรงแรมนะคะ อันนี้คือเราจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ นี่แหละค่ะเป็นการเป็น เบื้องหลังของการปอกมะละกอใหม่นะคะ
ฮอลแลนด์ที่ลงใหม่
อันนี้เพิ่งลงไปเมื่อต้นเดือนเมษายนนะคะ เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ก็จะมีแตงโมแซมไปด้วยนะคะ อันนี้ลงใหม่คือปลูกไม่เยอะนะคะ ก็จะเป็น เล้านะคะใส่ไว้ใส่ข้าว รอบๆนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเริ่มมีแสงแดดแล้วมันจะ8 โมงกว่าแล้วนะคะ รอบๆนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช้สารเคมีนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครต้องการมะละกอฮอลแลนด์ที่แบบว่าปลอดสารพิษสั่งได้นะคะ นี่นะคะ ที่เราเก็บมาแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ทุกเช้าของจูก็จะมา รดน้ำมะละกอแล้วก็ ถอนหญ้า ใส่ปุ๋ยบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ถ้าวันไหนมันแดดออกเร็วก็ กลับเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่ามันร้อนจริงๆ ปลอดสารพิษนะคะ ถ้าใคร อยากได้ก็สามารถสั่งได้นะคะ ราคากันเองเลยค่ะ ส่งเคอรี่เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ปลอดสารพิษเลยค่ะ 100% ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังของการถ่ายทำการปอกมะละกอก็คือ แรกๆก็ทำคลิปขึ้นมาเล่นๆนะคะ อยากจะสอนอยากจะแชร์ประสบการณ์การปอกผลไม้แค่นั้นเองอะค่ะ เพราะว่าที่สวนก็มีผลไม้เยอะนะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จูด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะมาถ่ายสวนให้กันดูให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ตอนวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชม